ก็บ่ค่อยเย็นแล้วเนาะ อั่น ก็เลยเอาเลขทะเบียนรถนี่ล่ะค่ะไปเสี่ยงเบิ่งว่าเพิ่นสิให้โชคบ่ค่ะ
บัดนี้ฝันบ่ฝันบ่
ยังบ่ทันได้ เพิ่นทันได้มาเน้นให้อีกอยู่แหม จ้ะ ยังบ่ทันได้มาเน้นให้อีกอยู่
แต่ได้ยินข่าวว่ามีสิ่งปาฏิหาริย์สิ่งแปลกเกิดขึ้นบ่
แม่นค่ะ เว้าถึงเพิ่นนี่ล่ะว่า คันยามเพิ่นมาเนี่ยสิมีอิหยังให้เฮ็ดให้รู้ว่าเพิ่นมาจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
จ้ะ ก็สิมีเสียง แต่กี้นี่แม่นเห็นแสงเนาะ
ค่ะ
จ้ะ แล้วก็บ่เห็นแสงมาโดนเติบจ้ะ บัดนี้สิเป็นเสียงมาแทน
อืม
จ้ะ เพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดหยังดอก เพิ่นแค่มาบอกให้เรารู้ว่าเพิ่นนั่นอยู่นี่เด้อซี้นะ แม่อยู่นี่เด้อจั่งซี้แหมจ้ะ
เพิ่นอยู่นำอยู่จั่งซี้แม่นบ่
จ้า จ้า มาก็บ่ได้ว่ามาทุกมื้อดอก
ค่ะ
มาเป็นห่าลางมื้อ มาเป็นห่าลางมื้อก็เพิ่นสิเฮ็ดเสียงแก๊ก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 จั่งซี้แหมจ้ะ เสียงคือแมงยามกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คันนั่งอยู่ครัวนั่งเฮ็ดแนวกิน สมมุติว่าอยู่คนเดียวจั่งซี้ แบบเราจิตว่างว่างสิได้ยิน
ค่ะ
จ้า สิได้ยินเสียง คันเราจิตบ่ว่างก็สิบ่ค่อยได้ยินปานใด
อืม
จ้า ก็คือก็สิรับรู้แล้วว่า โอ้ เพิ่นมาตั่วหนิจั่งซี้นะจ้ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้มื้อเช้าล่าสุดก็เว้าเรื่องเอาทะเบียนรถเอาเลขทะเบียนรถไปเสี่ยง
จ้าเว้าเรื่องเลขแม่นจ้ะ
กับเบิกทรัพย์ บัดนี้เป็นจั่งใดเกาะเหตุการณ์
เหตุการณ์ก็คือ โทรศัพท์ของช่องเบิกทรัพย์น่ะค่ะ
ค่ะ
มันคาขาอยู่จั่งซี้ แนวหนีบอยู่แหมค่ะ มันละ
ค่ะ
เด้งออกเลยแหมค่ะ ตกใส่ขี้ดินเลยแหม
อืม
จ้า
ขนาดเพราะว่ามันมีตัวหนีบไว้นำแม่นบ่
แม่นจ้ะ มันบ่แม่นตัวหนีบ มันเป็นแบบหมุน มันก็บ่น่าจะเด้งเนาะ
ค่ะ
แบบหมุนมันน่าจะแน่นกว่านั่นน่ะค่ะ
ค่ะๆ
ค่ะ ก็เด้งตกลงไปเลย
อืม
ค่ะ ก็แนมเบิ่งหน้ากัน เอ้า จั่งซี้น่ะแหม จ้า แนมเบิ่งหน้ากัน
ก็เลยว่าย่าว่าตัวนี้ล่ะแม่นแล้ว
จ้า ก็น่าสิแม่นอยู่เดะ เพราะว่าเว้าถึงเลาก็
เพราะ
ขนคิงลุกแหมจ้ะ ก่อนหน้านั้นน่ะคือขน
ค่ะ
โอ๊ย ขนลุกเดะ ก็ว่าจั่งซี้เนาะ ทันโดนโทรศัพท์ก็ด้องโลด <chuckles> จ้า
ค่ะ อืมเพราะว่าเวลานั้นมาเวลาเอ่ยชื่อย่าจั่งซี้สิเกิดแบบขนลุกไปจั่งซี้เนาะแต่ว่าสิ่งที่เฮ็ดให้เห็นชัดก็คือโทรศัพท์ของเบิกทรัพย์
จ้า แม่นจ้ะ
เด่นออก
จ้า แล้วก็เป็นยามกลางวันซ้ำเดะ
อืม
จ้า แนว ก็เที่ยวไปถ่ายนั่นไปถ่ายนี่กับเลาดู๋อยู่ หั้นบ่เคยเป็นน่ะนะ
ค่ะ
จ้า บ่เห็นเป็นจักเที่ยแบบนี้น่ะ
ค่ะ
ก็พึ่งมาเห็นนี่ล่ะจ้ะ ก็มื้อวานนี้ก็มีเหตุการณ์อีกคือกันค่ะ ไม้แขวนเสื้อก็วางอยู่เทิงโซฟาน่ะค่ะ
ค่ะ
กระดีดตกลงซื่อซื่อนี่
อืม
จ้ะ
บ่มีอิหยัง
บ่มีไผจับบ่มีลมพัดบ่มีหยังก็จั่งซี้ล่ะค่ะ
ก็อยู่ในบ้านจั่งซี้
จ้ะนั่งนำกันเบิดนั่นล่ะจ้ะ พากันแนมเบิ่งหน้ากันคือกัน อั่นเสี่ยวบอกก็เอ้ามันตกได้ยังไงว่าซั้นเดะเพิ่นว่า
อ๋อ แปลกเนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลบางคนก็คนอื่นก็สิว่ามีคนจับเฮ็ดบ่หรือว่าลมพัดบ่อันนี้คือมันไม่มีลมเข้ามาเลยเนาะ
บ่จ้ะบ่มี
แล้วก็บ่มีผู้ใดพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องแปลก
จ้ะก็มันก็บ่มีหลักฐานทางกล้องหรือทางหยังแต่ว่ามีหลักฐานบุคคลที่สามารถยืนยันกันได้
ค่ะ อยู่หลายๆคนเนาะ
จ้ะจ้ะบ่ได้เว้ามาเองจั่งซี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ จ้ะบ่ได้ make sense หรืออิหยังขึ้นมาเองมันเป็นเรื่องจริงแหมจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าก็จากที่ปาฏิหาริย์ที่ย่ามาให้เห็นนี่มันก็เกิดขึ้นมากับเราเราเห็นเองคันผู้อื่นเว้าเราอาจจะบ่เชื่อแต่ว่าอันนี้เกิดขึ้นกับเจ๊นงก็เลยมีความเชื่อความศรัทธามาตลอด
จ้ะ แม่นค่ะ แล้วก็เว้าถึงเลข อั่น ว่า อั่น เลขทะเบียนรถนี่เนาะเว้าขึ้นมา
ค่ะ
แล้วบัดนี้เว้าแล้วก็เว้าฮอดเลาน่ะแหม
ค่ะ
จ้ะโทรศัพท์ก็เลยเด้นให้เบิ่งเด้นออกเลยแหม
เพราะว่าก็บอกว่าอยากเอารถคันนี้เพราะว่าเนาะมันลมรั่วเนาะที่เราเหลียวเบิ่งนี่ลมแบนเนาะยางแบน
จ้ะ โอ๊ยแม่นจ้ะจอดมา6 เดือนแล้วคือที่แรกแรกก็คือแอร์บ่เย็นก็เลยจอด
คือจั่งมอไซค์นั่นเลยเนาะ
แม่นจ้ะมอไซค์ก็
มอไซค์ที่จอดนั่นก็ญ้อนว่ามัน
เบรกติดเบรกหน้าติด
นี่นะติก็เลยได้จอดไว้ก็ออกสามตัว
จ้ะ จ้ะก็อธิษฐานจั่งซี้ล่ะจ้ะแต่ว่างวดนี้ก็
อืม
อั่นงวดนั้นก็คือเพิ่นก็ตกแลงมาเพิ่นมาย้ำความฝันให้นั่นนะฝันดี
ค่ะ
จ้ะแต่ว่าถ้าเบิ่งมื้อแลงนี่สิเป็นจั่งใด
อ๋อแต่งวดนี้คือ
จ้ะ
เว้ากับย่าเรื่องรถเก๋งคันนี้เพราะว่ามันจอดมา6
ว่า แม่นจ้ะ
เดือนแล้ว
จ้ะ
วันนี้ทะเบียนรถตัวใดค่ะ
ทะเบียนรถนี่คันสี่ตัวก็8274ค่ะ
อืม
8274
ค่ะก็เคยออกมาแล้วเดะก็วนเวียนอยู่นี่ล่ะ <chuckles>
ทะเบียนคันนี้มันออกมาสองสามงวดแล้วเนาะ
จ้ะ แต่ว่าหั้นจับจุดเพิ่นบ่ได้เนาะก็ตอนนั้นทันได้ แบบว่า ทันได้อยากซ่อมมันก็ฮอดแต่ร้างจั่งซี้นะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ย้านมันพังไปหลายกว่านี้ก็อยากซ่อมแล้วจ้ะ ถ้าแตกให้ก็ไคอยู่
คัน คันแฮ่งจอดโดนมันก็แฮ่งสิพังไปคักกว่าเก่าเนาะ
แม่นค่ะ8274แต่ว่าหั้น มัก274จ้ะแต่ว่าก็เอาไว้เบิดโลด
ให้
กันไว้
FC เพิ่นพิจารณาเบิ่งนำเนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันเป็น
มันก็บ่แน่เนาะ
อืม
จ้ะตั้งแต่อั่นเลขอั่นทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ก็สี่ตัวคือกันก็ยังออก
ออก
ยังออกสามตัวเลย
แม่นค่ะ
จ้ะก็ นี่ล่ะค่ะแนวทางก็บ่แน่บ่นอน
ก็ แต่ก็รอเบิ่งว่าย่าเพิ่นสิมาย้ำอีกบ่แม่นบ่
จ้ะคันเพิ่นมาย้ำความฝันคันตกแลงมาคันฝันดีนี่ก็สิ
แม่นเลยก็สิกล้าอันนั้นเลย
กล้า จ้ะ จ้ะกล้าให้ทุ่ม ให้
ค่ะ
จ้ะ นี่นะคะ
เอาทะเบียนรถไปเสี่ยงก่อนเนาะ
ค่ะ ได้บ่คะ อันก็ให้อันพี่น้อง FC ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งก็ได้ค่ะ
เอาไปฟัน
ค่ะ
เอาไปเสี่ยง เอาไปนี่เนาะ
ไปเสี่ยงฝันเบิ่งค่ะว่าฝันดีบ่จั่งซี้แหมค่ะ บัดห่าเพิ่นไปบอกหั้นนะ
ค่ะ
ก็บัดห่าดวงอันสมพงษ์กัน ดวงค้ำจุนหนุนกันจั่งซี้แหมค่ะ บัดห่าเพิ่นให้โชคเนาะ ก็เว้าบ่ได้คือกันค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันเว้าตรงๆก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะ
จ้า
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ มีเข้ามีหลุด <chuckles>
มักตัวไหนนะครับ
คันให้มักก็มัก274แหมจ้ะ
สามตัวนั่นสามตัว
274
จ้าจ้า
ท้าย
ถ้าให้ตัดสามตัวมักตัวนี้ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิออกตัวใดล่ะในนี้ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ 827 7เอ้ย782 478 7887ออกอยู่ในนั้นหมดแล้วเนาะ
จ้า <chuckles> ค่ะ
<laughs> แต่ว่าก็เฮาก็พิจารณาเบิ่งออกแล้วก็ออกอีกได้
จ้า มันเป็นแนวบ่มีรากมันออกแล้วมันก็ออกอีกได้ แนวที่เราคาดบ่ถึงมันก็เฮ็ดให้เราเห็นว่ามันมาสามารถมาได้จั่งซี้แหมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ แนวทางของเจ๊นงนะคะ
ค่ะเดี๋ยวก็รอเบิ่งว่าเพิ่นสิมาฝันย้ำอีกบ่แล้วคันเพิ่นมาย้ำกับเจ๊นงเอาทะเบียนรถนี่ไปเสี่ยงอีกก็สามารถสิวงกลมให้ที่แยกให้นี่ในนี้ให้ได้เนาะ
แม่นค่ะ
มันจั่งสิมีความมั่นใจขึ้นมา
จ้า
เพราะว่าต้อง
บ่ซั้นก็มั่นใจเบิดนี่ล่ะสี่ตัวนี้ไป
ไปหมุนอยู่ในนั้น
เล่นเอาจ้า ไปหมุนเอาเลยนะคะ
ก็เพื่อเพิ่นมาย้ำอีกว่าสำหรับผู้งบน้อยจั่งซี้
ค่ะ
เราก็รอเบิ่งอีกเนาะ
ค่ะ ผู้งบน้อยก็วนในหั้นแต่ว่าก็เล่นน้อยลง
แต่ว่าเจ๊นงเพิ่นก็ว่าอยู่มัก274เนาะค่ะ
จ้า แม่น
เอา FC ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเพื่อมักเพื่อชอบนำเจ๊นงเนาะ
ค่ะ
มันก็เป็นแนวทางเนาะ
จ้า
ขอบคุณเจ๊นงหลายๆเนาะค่ะที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
แบ่งปันตัวเลขให้กับ FC ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ะ